สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เซเว่น ทู Channel และวันนี้ เซเว่น ทู Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่อง Blue Lock ขังดวลแข้ง Arc Neo League Part สี่ และก่อนจะรับชมมังงะใครต้องการเติมเกม อาร์ โอ วี Free Fire อาร์ โอ เอ็กซ์ Marvel Snap Overwatch พับ จี Mobile สามารถเติมได้ที่ร้านเราเศษตังบริการเติมเกม เติมเกมราคาถูก และก็ตัดมาที่มังงะโอโตยะกับบาจิระตอนนี้เนี่ยกำลังสงสัยว่าทำไมอิซางิเนี่ยไม่ได้เป็นตัวจริง จากนั้นเสียงของบาจิระเนี่ยก็ได้พูดออกมาถ้างั้นฉันขอล่วงหน้าไปก่อนนะ อิซางิ และก็ตัดกลับมาที่อิซางิ อิซางิเนี่ยทราบดีว่าการซ้อมที่ได้ผ่านมา สิบ วันเนี่ยตัวเขาเนี่ยไม่สามารถชนะไกเซอร์ได้ และหนำซ้ำเลยคือการได้เป็นตัวจริง สิบเอ็ด คนเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้ เพราะว่าคะแนนเขาเนี่ยไม่ติดหนึ่งใน สิบเอ็ด ที่เป็นตัวท็อป และเหมือนตอนนี้เนี่ยจะมีคนเดียวที่มาจาก Blue Lock และสามารถลงสนามได้ คนคนนั้นเลยคือคุนิงามิ และพระเอกเนี่ยก็ได้คิดต่อว่า ในตอนนี้ตัวเขาเนี่ยต้องการร่วมสนามกับคุนิงามิเหมือนกัน แต่ที่เขาสามารถทำได้ในตอนนี้เนี่ยไม่ใช่การลงสนาม สิ่งนั้นเลยคือ การจดจำการเล่นของคู่แข่งและเพื่อนร่วมทีมไว้ในสมอง เพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับพระเอกในอนาคต และแล้วก็ได้ประกาศกติกาในการแข่ง กติกาในการแข่งคือถ้าใครทำได้ สาม ประตูก่อนเนี่ยชนะ รวมถึงการแข่งครั้งนี้เนี่ยยังสามารถเปลี่ยนตัวได้ไม่จำกัด และก็ยังมีระบบ Star Change ที่สามารถนำ master ลงได้แค่ สาม นาทีในสนาม เมื่อได้ประกาศกติกาเสร็จก็ถึงเวลาการแข่งของลีกบาสซาร์ดมืนเช่นกับ เอฟ ซี บาชา โดยที่บาสซาร์ดมืนเช่นอย่างไกเซอร์เนี่ยเป็นคนเปิดบอลก่อน ตัวของไกเซอร์เนี่ยก็ได้ส่งให้เนส จากนั้นเนสเนี่ยก็ได้ทำการส่งบอลให้กับกิม โดยการส่งของเนสไปหากิมเนี่ยไอการส่งของเนสเนี่ยมันคือการส่ง backspin และในตอนนี้ลูกเนี่ยก็ได้มาหากิม จากนั้นกิมเนี่ยก็ได้โชว์ฝีมือโดยที่กิมเนี่ยเล่นลูกข้างขอบสนามหรือว่าริมเส้น แต่ว่าถึงแม้จะเป็นลูกริมเส้นเนี่ยแต่ว่ากิมเนี่ยก็สามารถใช้วิชาลากเลื้อยผ่านสองมาได้ เมื่อสามารถผ่านมาได้กิมเนี่ยก็ได้ส่งต่อให้กับเกสเนอร์ เมื่อลูกบอลได้ลอยมาถึงเท้าของเกสเนอร์ เกสเนอร์เนี่ยก็สามารถรับบอลได้อย่างสบายๆคำว่ารับบอลในที่นี้เนี่ยมันคล้ายกับของนางี้อ่ะ คือนางงี้เนี่ยความสามารถเขาเนี่ยเปรียบเสมือนกับการดึงดูดลูกถูกไหม แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็สามารถใช้เท้าในการพักบอลได้ โดยการพักบอลของเกสเนอร์เนี่ยลูกบอลไม่ได้เกิดการกระดอนเลยแม้แต่เล็กน้อย จากนั้นเกสเนอร์เนี่ยก็ได้วิ่งฝ่า เกสเนอร์เนี่ยตัดสินใจในการส่งลูกนี้ให้กับคุนิงามิ คือคุนิงามิตอนนี้เนี่ยอยู่หน้าประตูแล้วล่ะ โดยที่การส่งในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการทดสอบฝีมือของคุนิงามิ ลูกบอลจากเกสเนอร์เนี่ยก็ได้ลอยมา คุนิงามิเนี่ยก็สามารถใช้อกในการรับบอลได้ เมื่อสามารถรับบอลได้คุนิงามิตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้กะส่งบอลให้ใคร การเล่นแบบนี้เนี่ยง่ายๆเลยคือเห็นแก่ตัวมาก คุนิงามิคนก่อนเนี่ยไม่ใช่แบบนี้เลย นี่มันคือการเล่นสไตล์ของ Blue Lock จากนั้นคุนิงามิเนี่ยก็ได้ง้างเท้าขวาทั้งที่เมื่อก่อนตัวเขาเนี่ยถนัดเท้าซ้าย ลูกยิงของคุนิงามิเนี่ยก็กำลังพุ่งไป แต่ว่า goalkeeper เนี่ยก็สามารถเซฟไว้ได้ อิซางิที่เห็นลูกยิงในครั้งนี้เนี่ยก็ได้คิดในใจว่า ในตอนนี้เจ้าหมอนั่นพัฒนาขึ้นแล้ว นี่คือคุนิงามิเรนสเกะที่ได้อัปเดตตัวเองขึ้นมาจากรอบ wild card เพื่อจะกลายเป็นศูนย์หน้าที่สมบูรณ์แบบไร้ที่ติ และสามารถทำประตูจากตรงไหนของสนามก็ได้ และก็ได้ตัดกลับมาลูกบอลตอนนี้เนี่ยอยู่กับ เอฟ ซี บาชา เหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยเนสไม่พอใจคุนิงามิ เสียงของเนสเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าการเล่นตะกี้ของนายน่ะนายคิดอะไรอยู่ล่ะถ้าเกิดนายส่งบอลตะกี้ให้กับไกเซอร์แล้วก็ ป่านนี้ได้ประตูไปแล้ว ตัวนายคงเห็นไม่ใช่งั้นหรอ นายนะไม่เหมาะกับทีมนี้หรอก การเล่นเห็นแก่ตัวแบบนี้นะไร้ซึ่งความสมเหตุสมผล โอกาสในการสำเร็จก็ต่ำ เพราะฉะนั้นแล้ว แต่แล้ววินาทีนั้นโคนิอามิเนี่ยก็ได้พูดกลับมา ใครจะไปแคร์ไอ้พวกขี้ประจบอย่างแกล่ะ เพราะว่าฉันนะจะทำตามวิถีนักปกครองของฉัน ดังนั้นก็เลือกคนตามประจบให้ดีแล้วกัน ไอ้ปรสิต สิ้นคำพูดของคุนิอามิตัวของเนสเนี่ยไม่พอใจเลยสักนิด เนสนะฮะได้บีบไหล่ของคุนิอามิแล้วก็ได้พูดกลับไปว่า ผิดกฎความจริงใจต่อไกเซอร์นะเขาให้ใบเหลืองใบแรกแล้วกัน แต่คุนิอามิเนี่ยก็ไม่ได้แคร์เขาได้ปัดมือของเนสออก แต่แล้ววินาทีนั้นลูกบอลในตอนนี้ก็ได้ถูกส่งให้กับบาจิระ วินาทีนั้นเสียงของบาจิระก็ได้พูดออกมาว่า เอาแล้วนะ บาจิระ showtime อิซังิที่ดูข้างสนามเนี่ยก็ได้คิดในใจว่าถ้างั้นแล้วบาจิระช่วยฉันดูหน่อยเถอะว่านายในตอนนี้นะพัฒนามากแค่ไหน จากนั้นบาจิระเนี่ยก็เลี้ยงบอลขึ้นหน้า และก็ได้เกิดการ flashback ไปที่ สิบ วันก่อน สิบ วันก่อนที่บาจิระอยู่ที่อาคารสเปนเนี่ย ในตอนนั้นเนี่ยเขาก็ได้พบเจอกับลาวินโย master striker ของลีก เอฟ ซี บาชา เสียงลาวินโยเนี่ยก็ได้พูดออกมา เอ้ยโยทำตัวให้สนุกหน่อยดีกว่านะบลูล็อกอ่านะ จะว่าไปถึงแม้ว่าฉันจะเป็น master ของนายก็จริง แต่ว่าฉันจะไม่สอนฟุตบอลให้กับพวกนายหรอกนะ <laughs> เพราะว่าที่นี่เนี่ยคือสถานที่ในการสร้างศูนย์หน้าอันดับหนึ่งของโลกไม่ใช่เหรอ แต่อันดับหนึ่งของโลกมันคือฉัน ใครจะไปบอกเคล็ดลับให้กับพวกนายกันล่ะบ้าเหรอสิ้นคำพูดลาวินโยเสียงบาจิระเนี่ยก็ได้พูดกลับไป แต่ว่าอันดับหนึ่งของโลกในตอนนี้น่ะโนเอลโนอาไม่ใช่งั้นหรอครับ จากนั้นลาวินโยเนี่ยก็ได้พูดกลับไปว่าหา นี่แกหาเรื่องกันเรื่องไงไฟหัวเหลือง บาจิระก็ได้พูดกลับไป ก็เพราะว่าในทีวีน่ะพูดไว้อย่างนั้นนี่ ลาวินโยเนี่ยก็ได้สวนกลับไปว่า นี่นี่ฟังนะไอ้หนูไม่ว่าใครจะพูดยังไงก็แล้วแต่ แต่ว่าฉันน่ะคือเบอร์หนึ่งของโลก ฉันน่ะเหรอ เรื่องอันดับหนึ่งของโลกน่ะมันอยู่ในหัวฉันล้วนๆเลยล่ะ เพราะว่าในหัวฉันน่ะไม่ใช่ของคนอื่น มันคือจินตนาการของฉันคนเดียว เอาละเอาละถ้าเกิดจะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกแล้วก็อย่าให้ฟังคนอื่นเขาพูดสิ ที่บราซิลประเทศบ้านเกิดฉัน ฉันมีฉายาอยู่นะ นั่นคือคำว่ากิ้งก่าคำว่ากิ้งก่านะหมายถึงการสั่นไหวหรือพลิ้วไหว เป็นคำศัพท์ที่มาจากคาโปเอล่านะการผสมผสานระหว่างศิลปะการต่อสู้และดนตรีเข้าด้วยกัน การผ่อนคลายแบบทำให้ร่างกายท่อนบนพลิ้วไหว กับการสัมผัสแบบดูดบอลติดไว้ที่เท้า สตาร์ชาวบราซิลฉันเคยหลงใหล เขาใช้เทคนิคแบบนี้เป็นพื้นฐาน ช่วงแรกฉันก็เลียนแบบคนเก่งอะนะ แต่พอฉันได้เคยทำอย่างนั้นอย่างนี้ และต่อมาฉันก็เริ่มผสมผสานปนเป และก็สร้างจินตนาการอันดับหนึ่งของโลกนะในแบบที่ฉันได้เป็นคนคิดขึ้นมาเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาเริ่มจากตรงนั้น ส่วนจินตนาการของฉันนั่นคือผีเสื้อ สนามฟุตบอลน่ะคือเวที ฉันจะนำจินตนาการอันดับหนึ่งของโลกในหัวฉันน่ะมาไล่สเต็ปในสนามเท่านั้น และคนดูน่ะจะเริ่มคลั่งไคล้ฉันจะกลายเป็นดาวเด่น แค่นี้ง่ายจะตายไป เพราะฟุตบอลน่ะมันคือการด้นสด สิ้นคำพูดนั้นบาจิระเนี่ยก็ได้พุ่งตัวมาแล้วก็แย่งบอลจากลาวินโย วินาทีนั้นลาวินโยเนี่ยถึงกับยิ้ม นั่นไหลหัวเหลือง ฉันไม่สามารถว่าอันดับหนึ่งของนายได้หรอก เพราะคนที่สามารถคิดได้นะและทำให้โลกเห็นมีแค่ ตัวนายคนเดียวนั่นแหละ และเรื่องราววันแรกของการเข้าลีกเอ็กซีบาชาเนี่ยก็ได้ผ่านไป บาจิระเนี่ยก็เริ่มฝึกตัวในการเคลื่อนไหว โดยที่การเคลื่อนไหวของบาจิระเนี่ยจะเป็นการเคลื่อนไหวสไตล์ลาวินโย หรือคือการนำการเคลื่อนไหวของลาวินโยเนี่ยมาจินตนาการจนได้เกิดเป็นการเคลื่อนไหวสไตล์ใหม่ จากนั้นบาจิระเนี่ยก็ได้พบกับลาวินโย นี่ลาวินโยในตัวผมเนี่ยมันมีอยู่นะ จินตนาการน่ะผมเรียกมันว่าสัตว์ประหลาด ลาวินโยที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้พูดกลับไป นั่นก็เป็นพื้นฐานที่ดีนะ เจ้านั่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของนายงั้นสินะ บาจิระเนี่ยก็ได้พูดกลับไปว่า แต่ถ้าเกิดผมสามารถก้าวข้ามสัตว์ประหลาดได้ล่ะ และถ้าเกิดผมอยากเก่งกว่านั้น ผมต้องจินตนาการไปถึงอะไรงั้นเหรอ ลาวินโยก็ได้พูดกลับมา นายเนี่ยจะลบเจ้าปีศาจนั้นทิ้งเหรอ ถ้าเกิดจินตนาการมันยังอยู่เนี่ย ฉันคิดว่าไม่เห็นยากเลยนี่เจ้าหัวเหลือง นายแค่ทำให้เจ้าสัตว์ประหลาดตนนั้นน่ะพัฒนาไปสู่ระดับต่อไปซะสิ เพราะว่าเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นน่ะคือป้ายบอกทางของเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบใหม่ ที่มันจะนำพานายไปสู่อันดับหนึ่งของโลก และก็ตัดกลับมาที่การแข่งบาจิระตอนนี้เนี่ยก็เริ่มพยายามวิ่งฝ่าแต่ละคน ถึงแม้ว่านี่เนี่ยจะเป็นการดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับผู้เล่นชาวเยอรมันก็ตาม แต่เหมือนบาจิระเนี่ยจะเริ่มฝ่ามาได้ทีละคนทีละคน อิซังิตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดในใจ การเลี้ยงบอลของบาจิระใช้ได้ผล แต่รู้สึกว่าเจ้าหมอนั่นน่ะเปลี่ยนแปลงวิธีในการเลี้ยงบอลงั้นเหรอ ราวกับว่าสมดุลในร่างกายน่ะดีกว่าเมื่อก่อน สามารถดูดบอลให้ติดกับเท้าได้หนำซ้ำเลยคือใช้เท้าซ้ายและเท้าขวาได้อย่างแม่นยำ การอ่านการเคลื่อนไหวนะก็ทำได้ยากมากๆ และเหมือนในตอนนี้บาจิระเนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับกองหลังคนหนึ่ง ตัวของบาจิระเนี่ยก็เริ่มทำการเคลื่อนไหวเล็กน้อย ชายคนนั้นเนี่ยก็ได้คิดในใจว่ายังไงกันแน่ การเลี้ยงของหมอนี่นะ ราวกับว่ามันมีทางเลือกมากมายนับไม่ถ้วน แต่ว่ามันในตอนนี้นะ กลับไม่ฉวยโอกาสในการลงมือก่อน จากนั้นก็ตัดมาหาบาจิระ บาจิระตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดในใจว่า นี่นะคือการผสมผสานระหว่างกิงกะของลาวินโยกับสัตว์ประหลาดของเรา ลากคู่แข่งเข้ามาในสนามจินตนาการของเรา ทำให้คู่แข่งร้อนใจแล้วลงมือก่อน แบบนั้นเหมือนกับเป็นการหลอกดูไพ่ของคู่แข่งก่อน และนี่คือ Trick Break สิ้นความคิดนั้นบาจิระเนี่ยก็เริ่มทำการวาดลวดลาย สิ่งนี้เลยคือกิงกะของลาวินโย collab สัตว์ประหลาดในตัวของบาจิระ สิ่งนี้จะเป็นสไตล์การลากเลื้อยแบบใหม่ของบาจิระ เมื่อบาจิระตอนนี้ได้โชว์เทพ เสียงลาวินโยข้างสนามเนี่ยก็ได้พูดออกมาวาดลวดลายไปเลยไอ้หัวเหลือง เมื่อในตอนนี้บาจิระสามารถฝ่าแต่ละคนมาได้ ตัวเขาเนี่ยก็ได้พบเจอกับคุนิงามิ วินาทีนั้นเสียงของบาจิระก็ได้พูดออกมา มาดวลกันฮีโร่ wild card ฉันก็ไม่รู้ว่านายน่ะผ่านรอบ wild card มาได้ยังไง แต่ฉันน่ะก็ดีใจที่ได้เจอนายอีกคุนิงามิ คุนิงามิตอนนี้เนี่ยก็คืออย่างตึง บาจิระถ้าเกิดแกในตอนนี้กำลังตามหาคู่เต้นแล้วก็ เดี๋ยวฉันทำให้แก เต้นตามฉันให้ดูเอง สิ้นคำพูดของคุนิงามิคุนิงามิเนี่ยก็กล่าวพุ่งไปในการแย่งบอล แต่ว่านี่เนี่ยมันคือ trick break ของบาจิระจะชัด สิ่งนั้นคือการหลอกดูไพ่คู่ต่อสู้ และบาจิระจะใช้ trick break ในการสวนกลับบาจิระตอนนี้เนี่ยก็พยายามในการสับขาไปสับขามา แต่เหมือนตอนนี้คุนิงามิเนี่ยก็ไม่ใช่หมูหมูเว้ย เพราะว่าคุนิงามิเนี่ยเขาก็พอรู้ทันบาจิระอยู่บ้างทำให้ร่างกายเขาเนี่ยตอบสนองการเคลื่อนไหวของบาจิระ บาจิระเนี่ยจึงต้องเร่งจังหวะในการสลัดหนีด้วยการใช้ double gear double touch จนบาจิระสามารถสลัดคุนิงามิมาได้ และเสียงบาจิระก็ได้พูดออกมา แค่กล้ามเนื้อนะเต้นตามฉันไม่ทันหรอก สิ้นคำพูดของบาจิระในตอนนี้เนี่ยกิมกับเกสเนอร์เนี่ยก็ได้พุ่งมากะขวาง สิ่งนี้เนี่ยจะเป็นการดวลสองต่อหนึ่งโดยที่เขาสองคนเนี่ยกะมาในจังหวะที่บาจิระเนี่ยอยู่จุดบอดกำลังเผชิญหน้ากับคุนิอามิทำให้บาจิระเนี่ยไม่ได้ตัดสินใจในการเลี้ยงบอลต่อ เขาจึงได้ใช้เท้าหลังตอกส้นด้วยการส่งบอลให้กับเพื่อนร่วมทีม โดยลูกบอลนี้ถูกส่งให้กับกองหน้าลาล่าตัวของลาล่าเนี่ยก็สามารถรับบอลได้และก็ได้พูดไปเยี่ยมเจ้าผึ้งเท้าไฟ และลาล่าเนี่ยก็ได้ส่งบอลต่อให้กับโอโตยะ โอโตยะที่ได้วิ่งมาเนี่ยก็ได้พูดไปว่าวิชานินจา of the ball เทคนิคตีกี้ตาก้าสิ้นคำพูดสุดบ้าๆของโอโตยะ โอโตยะเนี่ยก็ได้ใช้เท้านอกเขาในการรับบอล แต่ว่าการรับบอลที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่การรับบอล มันคือการที่ได้มีการวางเท้าไว้เพื่อให้บอลเนี่ยโดนเท้า และจากนั้นบอลเนี่ยจะเด้งไปอีกทางหนึ่ง และทิศทางที่บอลเด้งนั่นก็คือทิศทางที่บาจิระอยู่ เสียงบาจิระก็ได้พูดออกมาว่าด้นสดได้แจ๋วมาก งั้นก็ ผึ้งพิฆาตสิ้นคำพูดของบาจิระ บาจิระก็ได้กระโดดเตะลูกบอลเข้าประตูไปทันที วินาทีนั้นอิซึงินะถึงกับตาค้าง บ้านะ เป็นฟุตบอลที่สนุกและมีอิสระอะไรอย่างนี้ นี่น่ะเหรอ คือปรัชญาการทำทีมของ เอฟ ซี บาชา ในตอนนี้บาจิระกลายเป็นศูนย์กลางของทีมไปแล้ว และอิซึงิเนี่ยก็ได้คิดต่อ การเลี้ยงบอลของบาจิระแตกต่างจากเมื่อก่อนอย่างชัดเจน เหมือนจะเป็นการยัดสิ่งที่เราต้องการลงไปในสไตล์การเล่น และจากนั้นก็เริ่มลุกใส่เรากับยังเด็ก ส่วนการรอคู่ต่อสู้อีกความหมายหนึ่งเลยก็คือ การรู้จักเลือกแบบผู้ใหญ่ทำให้ในตอนนี้ขอบเขตการเลี้ยงบอลของบาจิระเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล เอกลักษณ์เฉพาะตัวของเจ้าบาจิระในตอนนี้นะพัฒนาขึ้นไปอีก จากคำพูดของเอโกะที่ได้พูดถึงนั่นคือสภาพแวดล้อมสิ่งที่บาจิระเลือกเลยคือ เอฟ ซี บาชา ส่วนของเราคือสภาพแวดล้อมบัสซาร์ดเหมือนเช่น และปรัชญาของทีมบัสซาร์ดเหมือนเช่นเลยคือความสมเหตุสมผล กฎของพื้นฐานเลยคือการบุกเข้าประตูหน้าด้วยการใช้เส้นที่ใกล้ที่สุด โดยไม่ทำให้เกิดสิ่งที่เสียประโยชน์ และในตอนท้ายก็ส่งบอลให้กับไกเซอร์เพื่อให้ไกเซอร์ทำประตู ถ้าเกิดเราลงแข่งในตอนนี้นะเราต้องเคลื่อนไหวแบบไหนกันนะตัวเราต้องเป็นคนส่งบอลให้กับไกเซอร์งั้นเหรอแต่ว่าเราเนี่ยก็ไม่มีทักษะอย่างกิมและก็เกสเนอร์และถ้าเกิดจะให้เราเคลื่อนไหวในการทำประตูเองแล้วล่ะก็ตัวเราอาจจะถูกทอดทิ้งเหมือนกับคุนิงามิ และตัวเราในตอนนี้ต้องทำยังไงดีถ้าเกิดเราได้ลงแข่งนะและจากนั้นอิงาราชิเนี่ยก็ได้พูดมาเจ้าคุนิงามินั่นขึ้นไปแบบนี้นะไม่ถูกเปลี่ยนตัวงั้นเหรอเพราะว่าในตอนนี้นะไกเซอร์คือศูนย์กลางและถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นในตอนนี้ตัวเขาเนี่ยก็เหมือนกับตัวเกะกะภายในทีม แต่ว่ามาสเตอร์มีอำนาจในการเปลี่ยนและก็จัดการทีมพวกเราเนี่ยก็เตรียมตัวให้พร้อมในการลงสนามดีกว่าสิ้นคำพูดของอิงาราชิในตอนนี้เพลงเนี่ยก็เริ่มคิดในใจอีกครั้งยังก่อน จินตนาการว่าเราจะสร้างผลงานยังไงไม่ออกเลยในตอนนี้ถึงว่าเราจะถูกส่งไปในตอนนี้ก็ตามแต่ว่าเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ บอกตามตรงว่าเราในตอนนี้คิดไม่ออก และก็ไม่คิดเลยว่าสมการของเราจะไม่สามารถใช้ได้ในการแข่งครั้งนี้ที่ผ่านมาเราต่อสู้ได้เป็นเพราะว่าอีโก้ที่ Blue Lock ได้ถูกฝึกไว้ให้แต่ว่าในครั้งนี้นะไม่ได้มีแค่ไกเซอร์คนเดียวแต่ว่าเราต้องพิสูจน์ตัวเองให้กับบาสซาร์ดเหมือนเช่นเห็นอีกด้วยซึ่งอาจจะสอดแทรกเข้าไปในค่าตัวเลขอย่างเดียวนะก็ยากมากในการพิสูจน์ตัวเองในระหว่างการแข่งนั้นก็ยากขึ้นอีกหลายเท่าที่เราต้องทำในตอนนี้เลยคือต้องทำด้วยตัวคนเดียวงั้นเหรอและที่เราต้องทำนั่นคือการทำผลงานในฐานะของกองหน้า แบบนั้นก็ยิ่งยากเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นแล้วในตอนนี้ การใช้ชีวิตของคุนิงามิในตอนนี้นะจะเป็นคำใบ้เพื่อให้เราสามารถแย่งตำแหน่งตัวจริงมาได้ เราในตอนนี้นะต้องจับตาดูให้ดี เพื่อหาจิ๊กซอว์ที่เราสามารถเอาชนะไกเซอร์ได้ และจากนั้นก็เริ่มเขี่ยบอลอีกครั้งเนสตอนนี้ส่งบอลให้กับไกเซอร์ เสียงของเนสก็ได้พูดออกมาว่า เอาละเอาละจากนี้จะเอายังไงต่อเหรอ ไกเซอร์ ไกเซอร์ตอนนี้เนี่ยก็ได้ทำสีหน้าอาฆาตและก็ได้พูดกลับมา <laughs> ประหารชีวิต